อ่าสวัสดีครับเพื่อน เดี๋ยวนี้เรามาจะมา เอ่อ ชำหรือว่าอนุบาลต้นต้นทุเรียนก่อนลงปลูกจริงนะ อันนี้เป็นต้นที่ผมซื้อผ่านในเน็ตมา อันนี้เป็นสายพันธุ์เอ่อ ทองนวลจันทร์นะ ไซส์นี้เขาเป็นไซส์ถุงเล็กอะ่ะ คิดว่าผมอาจจะได้มาก่อนเขาจะเปลี่ยนถุงเป็นถุงถุงไซส์นึงนะ กิ่งเริ่มตายครับอันนี้ แต่ก็ โตอยู่นะครับ นี่ เพราะสังเกตแล้วรากเริ่มขดแล้วเนี่ย คือจริงๆนะตัวนี้เขาเขาอาจจะรอเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อลงถุงไซส์หนึ่ง นะแล้วผมสั่งซื้อเขาเลยเอาตัวนี้มาให้ผมก่อน นะ เดี๋ยวผมจะปลูกชำลงตะกร้านะเพื่อนนี่ตะกร้าไซส์นี้ครับ ไซส์ไม่ใหญ่มาก นะ ไซส์นี้ วัสดุ การปลูกผมก็ไม่มีอะไรครับ ใช้พวกอ่า มะพร้าวสับแกลบดิบแกลบสด ขี้ไก่แกบ แล้วก็ขี้วัวขี้หมู ทุกขี้เลยแหละแต่ว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดน่ะผมนั้นน่ะผมจะหมักก่อนนะหมักให้เขา ย่อยสลายกลายเป็นกลายเป็นปุ๋ยหมักก่อน ก่อนที่จะเอามาผสมรวมกัน จนเป็นดินใช้การปลูกนะ จริงๆแล้วคือหลักการคืออะไรก็ได้แหละทั้งเพื่อนเพื่อนมีอะไรก็ใช้อะไรก็ได้ ในการทำนะครับ คือทำไงได้ให้ดินเขาโปร่งอ่ะโปร่งเพื่อให้รากทุเรียนเขาเดินได้สะดวก ได้ดีขึ้นเท่านั้นเอง หลักการง่ายๆเท่านั้นเอง แต่เผอิญที่ผมเอามาชำเนี่ยชำหรืออนุบาลเขาก่อนเนี่ยเพราะหนึ่ง สถานที่ผมในการปลูกอ่ะมันยังไม่พร้อม นะ เนี่ยผมก็ในการเนี่ยในการทำตะกร้าก็เช็คดูครับว่า ต้นที่อยู่ถุงเนี่ยหลักความสูงเขาสูงเหนือขอบตะกร้าไหมถ้าสูงกว่าก็เอาดินออกนะเพื่อนนะให้เขาอยู่พอดีขอบตะกร้าอย่าให้สูงมาก อย่าให้สูงน้อยกว่าอย่าให้อย่าเตี้ยมากไปแล้วก็อย่าให้สูงมากไปให้พอดีเพื่อน พอดีแล้ว เดี๋ยวเราก็มาดู ทุกครั้งนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะปลูกชำหรือ จะปลูกจริงนะครับ เพื่อนๆควรจะดู ดูรากของเขา นะเพื่อนๆนะ ดูรากของเขาเสมอว่า ต้นที่เราได้ซื้อมารากมันขดไหม เป็นพื้นฐานเลยนะเพื่อน อยากให้เพื่อนดู อย่างต้นนี้ ต้นนี้เขาชำถุงนี้น่าจะเป็นในนี้คือชำระดับชุดแรกของการการการปลูกการทำอ่าการเสียบยอดต้นทุเรียนเลยก่อนที่จะเปลี่ยนไซส์ของถุงนะนี่เพื่อนเห็นไหม โหรากเขาขดมากเลย นี่ ถ้าเราไปปลูกเลยอย่างเงี้ยโตช้ามากเพื่อน แต่รากเขาเริ่มเนี่ยเริ่มแตกแล้วล่ะแต่มันแตกจากรากที่ขดไงเพื่อนมันก็เลย เนี่ยขดกี่รอบเนี่ยโอ้กี่รากเนี่ยเพื่อนขดมากเลย ขุยเลยเพื่อนเอามือขุยดินดู แล้วดินเป็นดินที่เหนียวมากเลยอย่างนี้ เนี่ยดำแล้วเนี่ย แสดงว่าเริ่มเชื้อเชื้อเริ่มเข้ารากเขาแล้ว พอดินข้างล่างเขาแข็งมากเลยเนี่ย เขายังไม่ได้เปลี่ยนไง ขายก่อนขายผมก่อนไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกนี้รากตายมาแล้วเนี่ย มีรากจริงรากตายมาแล้วดำๆเนี่ย ดูเลยพ่นแบกดูเลย แบกดูใน ดูก่อน ว่ารากเขาตายที่ไหน อืม ดูครับรากขดครับเพื่อน เอาออกให้หมดนะเพื่อนนะ โหดินข้างล่างแข็งมากเลยใช่ดินอะไรดินเหนียวปะเนี่ยอื แข็งมากเลยเพื่อน เอาไม่ออกเลย อืม ผมอาจจะถึงปลายแล้ว อืมไม่เจอ ขุดเนี้ย โอเคจบแล้วจบแล้วจบแค่นี้นี่ จบแค่นี้เพื่อนเพื่อน นี่รากขนเขาตัดครับ ไม่ดีครับตัดเนี่ยเพื่อน นี่ก็ดำตัด มันเป็นรากที่เขาแตกออกมาแหละแต่ว่ามันก็ตายอยู่ดี เดี๋ยวเราปลูกเขาแตกใหม่ดีกว่าเพื่อนนะ เนี่ยรากดำเนี่ยตายหมด ไปมาครับเดี๋ยวไหนเนี่ย ดึงขึ้นเลย เดี๋ยวให้เพื่อนดูว่า ผมผมแกะดินแล้ว เหลือเท่าไหร่เหลือเท่านี้เองเพื่อน <laughs> ไม่ตายครับเพื่อนไม่กลัว ไม่ตายนะ นี่กลับมาแค่นี้จบกันเพิ่มดินครับ เดี๋ยวเขาก็แตกรากครับไม่นาน เรียนไม่ตายง่ายนะครับเพื่อนๆเขาไม่แฉะกันไป ฉีกถุงจากข้างล่างขึ้นบนฉีกง่ายกว่าครับ มันเปื่อย นี่ครับเพื่อน ดูโคนเขา โอเคได้ละ กบครับกบกบ กบอย่าให้หมกโคนนะเพื่อนนะ อันนี้เป็นสายพันธุ์อ่า อะไรนะ ทองนวลจันทร์นะเพื่อนนะ สั่งผ่านในเน็ตมา ไม่แพงครับเจ้านี้ใส่ขายต้นนี้ไม่แพงอยู่ แต่ต้นนี้เป็นไซส์ที่เขายังไม่เปลี่ยนผงเปลี่ยนถุง ในในจำนวนสิบสามต้นสั่งมามีต้นเดียวที่ยังไม่ใส่อ่าเป็นไซส์ที่ไม่ได้เปลี่ยนถุงนะ นอกนั้นเขาเปลี่ยนถุงมาให้ผมมาแล้วรากจะไม่ขดเขาตัดมา คือรากมันเริ่มเดินแล้วไซส์อื่นอ่ะที่เขาเปลี่ยนถุงมาให้ผมอ่ะ มีต้นนี้ต้นเดียวที่ยังไม่ได้เปลี่ยนถุง เนี่ยไซส์อื่นเขาเปลี่ยนถุงมาให้ไซส์นี้ นี่ เห็นไหม เปลี่ยนถุงใหม่มาถุงยังใหม่อยู่เลยนี่ยังไม่เก่า แต่ไม่รู้กี่เดือนเดี๋ยวรากเริ่มออกแล้ว อันนี้เขาเปลี่ยนมาให้แล้ว เป็นเป็นหน้าเป็นไซส์เดียวกับอ่าเป็นต้นทุเรียนไซส์เดียวกันแต่เผอิญต้นนี้ยังไม่ทันเปลี่ยน ผมสั่งมาก่อนก็เลยส่งมาต้นนี้มาให้ผม นะประมาณนี้เสร็จแล้วการชำทุเรียนหรือว่าการอนุบาลทุเรียนก่อนลงปลูกจริงนะ แล้วก็เก็บไว้อย่างนี้รดน้ำอะไรปกติเขาอีกสัก สองสามเดือนค่อยเรามาปลูก หรือสี่ห้าเดือนก็จะปลูกคือเพื่อง่ายรอ รอสถานที่จริงผมพร้อมเมื่อไหร่ผมก็ปลูกอ่ะ เพราะยังไงอย่างถางเนี้ยเขาอยู่ได้เป็นปีครับเพื่อน ถางนี้ได้เป็นปีเดี๋ยวรากเขาจะออกตามรูนี่เลยเนี่ย เพราะถุงดำเขาไม่ออกรากไม่แทงออกมาแต่ถ้าเกิดเราใส่ตะกร้าอย่างเงี้ย เนี่ยรากเขาออกมาเขาจะออกตามรูนี้เลยแทงออกมาเลยนะถ้ายิ่งเราไว้บนดินปุ๊บนะเขาจะวิ่งหาดินเลย อ่าโอเค เสร็จแล้วครับประมาณนี้ครับอย่าลืม เอาหญ้าฟางโปะ โคนต้นก่อนนะครับก่อนรดน้ำโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ